สวัสดีค่ะ อ่ะเรามารีวิว แพทเทิร์นอันนี้นะ เดี๋ยวแม่หม่องจะอธิบาย อันนี้นะ เป็นเป็นแบบประมาณนี้ แบบนี้เลยแหละ ไปก๊อปเข้ามา เหมือนไม่เหมือนไม่รู้ นี่นะ ก็จะเป็นซิปหน้าโชว์ฟันแบบนี้ แล้วก็จะเป็น cutting นี่ cutting เอวมานี่ เลี้ยวมานี้ แล้วก็ cutting นี้นะคะ ก็จะเป็นแขนจีบหัวแล้วก็ปลายแหลม เดี๋ยวจะอธิบายเส้นที่เราจะเย็บนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้เป็นซิปโชว์ฟันนะแม่หมองจะทำเป็นเหมือนของเขาเลยก็คือเป็นซิปโชว์ฟันคอปีนนะคะโอเค มาที่ชิ้นหลังก่อนนะ ชิ้นหลังก็จะประกอบด้วยสี่ชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นชิ้นกลางหลัง แล้วก็ชิ้นคัดช่วงกลาง แล้วก็ชิ้นคัดตรงเนี้ยที่จะเป็นด้านวงแขนนะ อันนี้เป็นด้านวงแขนนะ อันนี้นะคะเป็นชิ้นหลัง ชิ้นหลังเย็บปิดเนี่ยนะคะ กลางหลัง แล้วก็จะมีที่ยื่นยื่นมาที่ด้านข้างนะคะ ก็จะเอาชิ้นนี้มาต่อนะคะ เวลาเย็บนะ แล้วก็จะต่อชิ้นนี้ แล้วก็ต่อชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะคะ โดยต่อสองชิ้นนี้ก่อนให้ติดกัน แล้วก็เอาสองชิ้นนี้มาต่อกับชิ้นนี้ ต่อแล้วก็เลี้ยวมานี้นะคะ ต่อกัน เอาเนี้ย เอาชิ้นนี้มาต่อ แล้วก็ต่อมานี่นะคะ เสร็จแล้ว ชิ้นหลังมันจะมีสาบนะคะ อันนี้แม่หม่องคัดออกให้เป็นแบะๆแล้วนะคะ มันจะต่อแบบนี้นะ เย็บหลบนะ ใช้ชิ้นนี้เย็บหลบกับชิ้นนี้ก็จะเป็นสาบอยู่ด้านในนะคะ อันนี้มันแบะออกแล้วนะ อันนี้สาบ อันนี้หลบกัน สาบหลบกันนะคะ เสร็จหนึ่งอัน แล้วก็มาที่ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าก็จะประกอบด้วยชิ้นหน้า แล้วก็ชิ้นต่อ แล้วก็ชิ้นข้างแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนกันกับชิ้นหลังเลยก็คือโดยต่อชิ้นนี้กับชิ้นนี้ก่อนนะคะ ต่อสองชิ้นนี้ติดกันนะคะ แล้วก็เอาชิ้นนี้มา ก็เอามาต่อนะคะ จากคอมาที่นมมาที่เอว แล้วก็งอมาด้านข้างนะคะ อันนี้เสร็จ ตัวนี้ก็จะเป็นสาบด้วยนะคะ ชิ้นนี้ก็จะตัดสาบด้วยตัดเท่ากันนี้เลย เต็มนี้ตัดชิ้นหน้าบวกสาบนะคะ ตัดเหมือนกัน ชิ้นหน้าโชว์กับชิ้นหน้าสาบตัดเหมือนกันนะคะ ทีนี้มันจะมีเส้นนะ อันนี้จะงง อันนี้ก็จะเป็นเส้นสำหรับติดซิปโชว์ฟันนะคะ ที่แม่หมองเขียนมันเนี่ย ก็จะขอบ อันนี้ก็จะเป็นปกนะคะ ปกสำหรับตัด เคมีดามด้านในแบบนี้นะ ตัดเท่านี้เลยแล้วก็เอามาใส่ด้านด้านหลัง อันนี้เราจะทำเป็นสันทบหรือแยกก็ได้เนาะ แยกก็ได้แล้วเราค่อยมาเย็บต่อกันก็ได้ หรือว่าจะเอาเอาสองชิ้นซ้ายขวามาต่อกัน แล้วก็เอา เอา เคมีเป็นสันทบแบบนี้มาต่อกันก็ได้เหมือนกันนะคะ เอามาที่เส้นก่อน อันนี้สำหรับติดซิปโชว์ฟันเหมือนที่เหมือนในแบบของเขาเลยนะ ที่เอาดูให้เอาให้ดูเมื่อกี้ เราจะกุ้นหรือไม่กุ้นเหมือนเขาก็ได้เราขี้เกียจเราก็ไม่กุ้นที แค่ตัดต่อมันก็สวยแล้วแหละ แต่ว่า ถ้าขี้เกียจเราก็ไม่กุ้นอ่ะ อ่า นี่นะ นี่ของเขาจะกุ้นแล้วก็ติดซิปนะคะ ใน pattern ก็คือทำเป็นโชว์ฟันเหมือนกันกับในแบบนะคะแต่ว่า ถ้าเราอยากจะติดกระดุมนะคะอันเนี้ยอันเนี้ยได้สองแบบสามแบบเลยนะ เราจะติดกระดุมหรือจะใส่ซิปชนกลางโดยไม่โชว์ฟัน ใส่ซิปซ่อนก็ได้เนี่ยนะคะจุดติดซิปอยู่ตรงนี้ แล้วก็ติดถึงตรงนี้ เราก็ใช้เส้นนอกนะคะที่ที่เป็นเส้นกลางหน้านะคะเส้นนอกนี่คือจะเป็นเส้นกลางหน้าเนาะเส้นในจะเป็นเส้นติดซิปที่โชว์ฟันก็คือหักเส้นกลางหน้าทิ้งไปนะคะถ้าเราจะไปทำแบบอื่นอ่ะแบบติดกระดุมหรือแบบติดซิปไม่โชว์ฟันก็ใช้ เส้นนอกนะคะ ใช้เส้นนอกอันนี้นะถ้าเราจะติดกระดุม กระดุมห่วงสมมติอืม กระดุมห่วง แล้วก็ใส่กระดุมลงไปเราจะใส่กี่เม็ดก็ได้เรื่องของเราก็ให้มันสิ้นสุดอยู่ประมาณนี้ประมาณตรงที่เราติดซิปนี่นะคะเนี่ย เราใส่กี่เม็ดก็ได้ ก็จะเป็นแบบที่สองแล้วถ้าเราตัดเคมีอันนี้มันจะสั้นไปเราก็ไปคัดเอาใหม่คัดให้ได้เส้นเนี้ย ให้ได้เส้นนอกเท่ากันอ่ะอันนี้เก็บไว้ใช้เฉพาะ ตัวที่แม่หมอกำหนดให้นะถ้าตัวอื่นทำก็เราก็มาคัดเอาใหม่ตรงนี้ มาคัดเอาตรงนี้นะ โอเคเนาะเข้าใจอยู่เนาะ เวลาเราตัดเราก็ตัดสี่ชิ้นอันนี้เราตัดสี่ชิ้น
เป็นตัวนอกสองชิ้นแล้วก็เป็นสาบสองชิ้น
เหมือนกันนะคะ เราก็เย็บติดซิปหรือเย็บหลบสากมา ตรงนี้เลยเสร็จทั้งสองข้างเนี่ยเราก็มาเข้าข้าง เราก็มาเข้าข้างไปทีเดียวกันนะ เราก็มาเข้าข้างไปพร้อมกัน นะเมื่อเสร็จต่อเสร็จอะไรเสร็จ ทั้งหน้าและหลังแล้วเราก็มา ต่อเข้าข้างนะคะหลบสาบเรียบร้อย เสร็จ ก็มาที่ชิ้นแขนนะอันเนี้ยสุดท้ายแล้วแขน อันนี้ก็จะเป็นแขนจีบเนาะเราก็จับจีบ จับไป จับ อันนี้หมุนคำนวณให้เป็นมันก็จะเป็นอาๆแล้วแหละเราสามารถเย็บแบบว่า เย็บอะเย็บห่างๆอะมันจะได้ง่ายเย็บห่างๆแล้วเราค่อยเลาะออกทีหลังได้นะคะ เย็บห่างๆไว้เย็บห่างๆไว้เย็บห่างๆไว้เนาะแล้วก็เข้าแขนเสร็จเราก็เลาะได้ที่เราเย็บห่างๆไว้เนาะไม่ต้องไปรีดให้มันตายนะ ต้องรีดให้มันตายเอา บวมๆเนาะ ส่วนปลายแขนนะปลายแขนก็จะเป็นแหลมแบบนี้เนาะก็จะมีสาบหลบหนึ่งอันนี้ เย็บสาบหลบกัน หลบสาบเสร็จแล้วก็เข้าข้าง นะคะ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวอันนี้นะ อันนี้เย็บไม่ยากหรอกดูเหมือนจะยากดูเหมือนแบบแพทเทิร์นจะยากแต่ จริงๆแล้วไม่ยากเราก็เรียงให้ถูกต้องทุกอย่างเขียนไว้ให้ถูกต้องแล้วนะคะ เขียนว่าตัด เท่าไหร่แล้วก็เขียนเกรนผ้าให้ด้วยว่าวางเกรนประมาณไหนอันนี้ไม่ต้องตามไม่บอกเราจะไปอยากไปวางเกรนขวางก็ได้นะเพราะมันอัดกาวไปวางเกรนเฉลียงก็ได้อันนี้อันนี้แต่ให้เป็นเกรนมาตรฐานเป็นเกรนผ้าตรงไปนะคะ โอเคบ๊ายบาย